แบ็กซ้ายนี่กับไทยลีกเนี่ยมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ เยอะ
ตั้งหลายคนแล้วนะ
คือ
ซัสลักก็ยังโดนวิจารณ์เลยตอน
มัน ใช่
ฟอร์มการเล่นล่าสุด
แล้วพี่ว่ามันอาจจะเป็นเงื่อนไขด้วยว่าอีชีอาจจะมองผู้เล่นดาวรุ่งหรือเปล่า
อืม
คือถ้าอย่างเรามองถ้าช็อตแก้ไขเนี่ยเราว่าพีรพัฒน์ก็ไม่ขี้เหร่นะ
อืม
ถ้า
แก้ไข
แก้ไขนะ
บิว
อาจจะแก้ไขได้แต่ว่าที่เขาคงจะมองไปถึงระยะยาวด้วยละมั้งก็เลยเอาผู้เล่นอายุน้อยเข้ามา
แก้ไข อืม
อ่า
ซึ่งแบ็กซ้ายในไทยลีกตอนนี้เด่นๆจริงๆก็ไม่มีนะ
แล้วถ้าเรามอง gen ไล่อายุไปครับ U23 ที่ชุด นิชิโนะที่เข้า8ทีมอ่ะชุดนั้นคือทิตาธรนั่นแหละเขา
อืม
อืม
ก็ถึงเรียกแล้วทิตาธรยังเล่นอยู่ไง
อืม
คือจริงๆอ่ะ
ที่ได้ทองก็โดนนะ
gen รุ่นอ่ะ gen รุ่นมันควรจะขึ้นมาเป็นแกนไง
เออเออ อ่าอ่า
นึกออกไหมชินภัทรก็ถึงถูกเรียกอ่ะคิดดูดีก่อนนั้น
ครับ
เออ
ไม่เคยถูกเรียก
อืม
อืม
แล้วพอเราไปดู หลังจากนั้นมันเป็นใครเป็นชัยวัฒน์บุราณ
อืม
เหมือนแวบๆมาทีนึง
อืมใช่
ครับ
แต่ก็ชัยวัฒน์เนี่ยถ้าเล่นในลีกเรื่องของเกมลุกใช่แต่ไปเล่นระดับเอเชียคุณต้องรับผิดชอบเกมรับโอ้มันก็
อืม ใช่
ไม่ได้อีก
มันลำบากเพราะมันคนไปติดภาพธีราทรด้วยไง
ใช่โดน
อืม
พอ
แบกตลอดเลย
คนขึ้นมาปุ๊บก็โหมันไปเทียบกับธีราทรอ่ะ
ก็พีศศลักษณ์พลาดรอบเดียวโดนด่า
แล้ว นักเตะอย่างธีราทรอย่างเงี้ยมันกี่ปีมันจะมีทีอ่ะดูสิทธิ์เลิกไปแล้วกี่ปีถึงจะได้มาธีราทรอ่ะ
ใช่ อืม
ถูกป่ะตอนนั้นก็มีอนุชามีอะไรมามันก็อะไรเงี้ย
ใช่
เมียว
ภาพมันใช่
แย่งก็แย่งตำแหน่งกันหรือโยกโอ๊ตออกมาเล่น
อืม
ใช่
คือมันเป็นตำแหน่งที่กว่าจะเป็นธีราทรที่มา
อืม
อืม
เป็นอีก10 ปีเนาะ
อย่างแบ็คขวาเนี่ยก็เพิ่งเจอนิโคลัส
มิเคลสัน อืม
ต่อจากพวกสุรีอะไรพวกนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
อะไรเงี้ยมัน